กะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้กะอ่าสาวดวงสาวหลาใหญ่เนาะกับบ่าวจ้ำม้ำเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็สิได้มามอบเครื่องให้ลุงน้อยเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะมีมีข้าวมีขนมปิดเนาะก็มีมาม่าโดยสบายดีเด้อลุงน้อยป้า
เออสบายด
โดี ย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่แต่เช้ามานี่
กินแล้วเออ
เอากินกับหยังน่ะ
ไข่กับ
โอ้โดยเอามือลงก็ได้ลุงน้อย
ไข่ไก่ กับ ถั่วและปลา
โอ้โดยโดยโดยอ่ะเจ้าก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เนาะลุงน้อย
โดยเป็ดไก่เพิ่นนั่นแหละซอยเรือกะลุงน้อย้กับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละ
โอ โดยโดยโดย
ผู้ใหญ่ทางฮ่องกงนั่นแหละ
โอ้โดยโดย
สบายด
สบายีดีเด้
สบายดี
อ
อีกรอบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
มื้อนี้ก็มามอบเครื่องมอบของให้ลุงน้อยเพิ่นเนาะมื้อนี้โดย
โดยลุงน้อยกับป้าเนาะป้าหยังเนาะ
ปะโมะ
ปาโมเนาะโดย
ป้าโมะโดย
โดย
ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็สิ
ว่าดังๆหน่อยเด้อบ่ได้ยิน
มีหยังโดย มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็เอาฝากเครื่องฝากของมาให้เนาะผ่าน
โดย
สาวดวงแล้วก็บ่าวจะม่ำเนาะมีหยังแหน่ลุงดวง
โดย ก็มีขนมปีดมาม่าเนาะมีข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วก็ปลาแห้งแล้วก็พริกผงหนึ่งเนาะพี่น้องโดย
โดย โดย โดยก็อยาก
ก็ อยากให้ลุงน้อยอวยไส้อวยพรให้แม่วิเนาะแม่วิแล้วก็แม่ซี่แล้วก็ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย โดย
โอ้
โดยที่ให้เงินพวกเฮามาซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้ลุงน้อยมื้อนี้เนาะ
อ่า โดย
โดย
อ่าให้ลุงน้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
อ่าขอบคุญขอบคุณเด้อแม่บิและแม่ซี่เนาะ
โดยแล้วก็ทีม
โดย
เอ่อทีมงานอันทีมงานฝั่งไทยเนาะขอโทษว่าผิด
งานฝั่งไทย โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะ
เออแล้วก็ดีใจหลายได้มามอบ
ดีใจหลายลุงน้อยก็ได้
อ่า
<laughs>
ข้าวเจ้าข้าวนี้
ข้าวต้มข้าวนมข้าวเจ้ามีแล้วก็ขนมปี
โดย
โดย
เออแล้วก็ปลาอาหารแห้งนี่แหละ
โดย
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งและให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อที่อยู่ฝั่งไทยนั่นเออแม่บิต่างประเทศเออลุงน้อยก็ดีใจผมด้วยครอบครัว
วิแม่ชี
อืมทั้งแม่ซี แล้วก็ให้สุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ให้ร่ำให้รวย เออซื้อได้ขายมานเด้ออ่า ขอบใจ <laughs> น้อยก็เท่านี้แหละ
โดย โดยก็เป็นหยังเนาะแต่ก็อยากตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
เออน้อยก็
อัน
โดย
เป็นจั่งใดแม่คือได้ยินข่าวบ่สบายบ่
บ่สบายเป็นกระเพาะยามมื้อเช้า
เป็นกระเพาะ
โอ
เราเห็นแอบอันนี้ค่ะยาดีหยังอันนี้ค่ะ
้
ยาวิตามินเนี่ยเป็นแบบเมื่อยแบบหยัง
นีโอติกา
อืม เพิ่นกินยานี่ ยาวิตามินพี่น้อง
ทางทางแม่เพิ่นบ่สบายเนาะบ่สบายหลายมื้อแล้วบ่แม่
เป็นเดือนหลายเดือนแล้วหมดยาหมดหลายแล้วเพิ่นซอยผู้ใหญ่เพิ่นซอย
แล้วก็มึนมึนตีนนี่
โดย
เป็นยาน้ำยาน้ำ
โอ้
เจ็บบิแข้ง
โอ
เจ้าว่าเป็นกระเพาะลำไส้ไปจังเนาะ
้
กินหยังก็บ่มี
ไปกวดอยู่บ่
ไปแล้วมาก็
หมอว่าแนวใด
หมอก็ว่ากระเพาะลำไส้
อืมก็ประมาณน่ะ
เอายามากินก็
ก็คือเก่า
กระเพาะบรรเทาคือเก่า
แม่นได้แม่เฮาก็เป็นตอนนั้นเป็นทรมานแฮงพี่น้อง ไปโรงหมอหลายเทื่อก็บ่เซาเนาะ
ทรมานนะ ไปโรงหมอนั่นทอได้ลบเลย
อัน
โอ้
แม่เฮาเป็นตอนนั้นเปลี่ยนยาได้เทิงยาหลวงแล้วก็อันยาพื้นเมือง
แม่น
อย่าเว้านะ เราบัดเราเป็นเราก็ยังเป็นมื้อเดียว
โดย
เป็นทำอิฐก็เป็นเมื่อยๆแบบในท้องในไส้เบิดแล้วก็มันเป็นจุกเสียบเข้าไป จนบ่ได้อยู่ได้นอนได้เราน่ะ
แม่น
เราหาก็ไข้นี่
อัน
มันลุ
เป็นแต่กระเพาะบ่แม่อย่างอื่นบ่ได้เป็นบ่
กระเพาะแล้วก็เจ็บที่แข้งมึนตีน
อืม
เป็นมึนเป็นชา
มันเกี่ยวกับเบาหวานนะ
หลายอยู่เนาะ
แล้วนัก นักอันนี้
หัว
นักหัวนี่
อ่า บ่มีบ่เบาหวาน
บ่ไปกวดบ่มีเบาหวาน
อืม
เจ้าก็จ่อยหลายเนาะแม่
อืม
จ้อยเลยมีจนมีแต่กระดูก
กินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่
กินนะข้าวนะแซ่บอยู่
โดย
โอ้
กินข้าวแซ่บแต่ว่าบ่เพ
บ่ได้ละ เลาก็เลาก็คนน้อยมาแต่กี้เนาะ
แม่นบ่
บ่น้อยก็ค่อยน้อยเต็ม
ว่าเราก็สิมีอัน
เออน้อยก็น้อยเต็มแต่กี้
แต่กี้
เลาก็ เลาก็น้อยมาแต่ใด บัดนี้ก็
น้อยแต่ใด
บัดเราก็แก่โตไปแล้ว
แม่นก็จ้อยเด้อเดี๋ยวนี้
เออ
อืม แล้วก็จ่อยลงกว่าเก่า
โดย
ครับ
จ้อยรู้สึกว่ามีกระดูกข้างนี่
โอ
งม้เห็น
อืม
แต่เก่ามันบ่ได้งมเห็น
เจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักติเดี๋ยวนี้
บ่บ่ได้เฮ็ดมีแต่ลุงน้อยตักน้ำตักในก็มีแต่ลาว
โอ้ โอ้
ลุงน้อยกับป้าก็ เพิ่น เพิ่นก็อยู่นำกันแต่สาวหล้าใหญ่ยังน้อยพู้นเนาะ
โพดเชียงชง
เอ้า
เอาแล้ว
ก็เคยก็
สาวหลานใหญ่ก็เคยอยู่นำกันบ่
เออเยอะเคยเห็นตั้งแต่เรายังน้อยส่ำนี้แหละ
เคย เพิ่น เพิ่นอยู่บ้านเดียวกัน
อยู่ชมโมสรนี่
เออ
แต่กี้เจ้าอยู่ไสลุงน้อย
อยู่หลักสอง
ก็อยู่ลงทิพย์
อยู่หลักสองหั้นเด้
อยู่หลักสอง
เด้ก็
แต่กี้ลุงน้อยเลาก็ไปเฮ็ดอันน่ะ
ก็เช่าเฮือนอยู่
ร้านอาหาร
เฮ็ด เฮ็ดเออ แม่น อยู่ร้านอาหารลุงทิพย์ เพิ่นก็ไปเช่าดินน่ะ เรือนน้าสาวเนาะ เนาะลุงน้อยเนาะ
โดย
ก็เห็นเพิ่นแต่สาวหล้าใหญ่แต่ยังน้อยพู้น ก็เพิ่น เพิ่นกล้าทน ก็เห็นลุงน้อยนี่แหละรักแพงลูกแพงเมีย อยู่นำกันเท่าคุมื้อนี้เนาะ
จนได้ไผได้เคย
จนเฒ่าเลย
เออแม่น
เออ
จะได้ลูกจักคนเลยลุงน้อย
สามคน
สามผู้หญิงสอง
เบิ่งอันลุงน้อยก็คือสิร้ายเมียบ่เป็น ร้ายลูกบ่เป็นเนาะ
ไม่เป็นคือกัน
<laughs> อ้ายเป็นอยู่บ่ลุงน้อย
อ้ายอยู่
ร้าย ร้ายก็บ่แม่นสิร้ายแรงเนาะ ร้ายแบบธรรมดาลุงน้อยก็
บ่คือบ่าวจะม่ำบ่
เด้อ
บ่คือบ่าวจ้ำม้ำ <laughs>
เมียให้เก่งวะ
เด้อ
โอ้ผักลุงน้อยงามเนาะจะปลูกขายนำบ่ลุงน้อย
โดยปลูกผักขายนำแหน่แหละ
บัด บัดอัน ลุงน้อยบัดเจ้าเอาไปขายแล้วเจ้าเฮ็ดแนวใดไปขาย
ย่างไปตลาดหลักแปดนี่แหละก็ถือ
รถเจ้าบ่มีบ่ลุงน้อย
บ่มีเลยลูก อยากได้อยู่แหล้วอยู่แถวโรงเรียนหลักสิบนี่
โอ
โอ้ไปขาย
เขาว่า
้
แบบตาม
แม่นแล้วเขาว่าลุงน้อยเอาผักมาแล้วเด้อตำรวจอะไรนี่
เรือนคน
โอ้โดยโดย
อืม
เออห้ามัดสิบมัด
เผื่อก็สิย่างไปฮอดเนาะ
ส่วนน้อยกับไปตลาด
โดย
เพื่อย่างฮอดก็พักก็อยากซ้ำหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เออย่างกลับไปกลับมาเนาะ
มันมันก็บ่ใกล้เนาะ
โอ้ใกล้ๆ
ลุงน้อย
โดย
แต่
ลุงน้อยมีที่เป็นของตัวเองแล้วบ่ลุงน้อย
บ่บ่มีแล้วลุงน้อย
ลุงน้อยก็อยากได้อยู่บ่
อยากได้หั้นแหละ
คันได้แฮ่งสิดีใจกว่านี้เนาะ
<laughs>
บอกว่าคนเด้อ
ฮะ
เยี่ยมเลยเนาะ
เออเอาไหม
ลุงน้อยยิ้มหน่อยเด้อ
เออเอารถเอารถ
สบายดีล่ะสบายดี
สบายดีเด้อ
เออ
สบายดี
บินกล้องไปแน่เวลา
เป็นอะไรเมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว
โดยโดย
เบิ่งจนน่ะนะ
เออจะหน่อยจะไปซอยเด้อ
โอแก้กูได้เสื้อกูเด้อ
<laughs>
จะหน่อยจึงไปซอยเด้อ
โดยโดย
ฮัลโหลไปสุกไหมบ่
แม่แหละ
ข้อย
ลุงน้อยกินแล้วนะ
ขี่รถเบิ่งเด้ออันล้อมันบางเด้ออย่าใส่หนักหลายเด้ออย่ามันเพเด้อ
บ่
ชิปโต้ไปแล้วสามโต
ใช่
เออ
<laughs> บ่เอาเจ้าขึ้นก็บ่ไหว
บ่หยอกสาวหรอ
ยูยูออกเด้อรถนะกันทางนะ
บ่แล้ว
โอ๊ยสิฮู้
อยู่ไปแล้วแหล้ว
สิข้ามหัวบ่
บ่แล้วขามรถเลย
เลย
เนาะอ่ะบัดนี้ก็สิให้ลุงน้อยอ่าอ่าไปเบิ่งผักเบิ่งหญ้าแล้วเนาะ
พาไปเบิ่งผัก
บ่ทำแล้ว
เบิ่งรอบ
ยัง
ทำ
รอบ
หมดแล้วบ่คือว่าทำอยู่ดี
ไปใหญ่ มาเด้อ
ถามหน่อยเด้
มานาก่อน
ฮะ
โอ้ยกูลงก่อน
ๆบัดลูกลุงน้อยนี่เขา
โอ้ลอยหน่อยหักเลยเนาะ
โรงเรียนอยู่บ่
โดยเข้าโรงเรียนนั่นแหละอยู่
โรงเรียนเรียนปใด
ผู้หนึ่งอันมห้าผู้ใหญ่อัน
โอ้ โดย
มหกอยู่หลักเจ็ดนี่แหละอยู่นำป้า
โอ้
อ้าว
เขาก็ไปๆมาๆมาหาพ่อหาแม่อยู่บ่
มาอยู่โดนๆมาเทื่อหนึ่งอือ
มายามอยู่เนาะ
ลูลูกลุงน้อยจักคนแล้วนะ
สามผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
ผู้ชายอยู่ไสลุงน้อย
ก็อยู่นำป้าแหละ
อยู่น้ำป้าเมิดบ่มีไผมาอยู่น้ำเจ้าจักคน
อืม
บ่
อยากมาอยู่มันมีที่มีทางเนาะก็อยากมา
บ่อยากมาอยู่แล้วมันบ่มีบ่มีบ่อยู่บ่อน
ตัดแล้วแหละ
ลูกหลาน
ของตัวเอง
บ่มีโอ
ตัดเสา
อะนะ
ตัว้เองเขา
แหละถ้ามีของตัวเองลูกก็สิมา
ตัดช่องต้น
สองต้นให้
อยู่นำบัด
อ๋อ
สี่เสา
มันก็
เอาบัตรค่าเข้าโรงเรียนอีหยังนี่ได้ลุงน้อยเจ้า
ทางเจ้าอันนี้เขา
เขา
เป็นผู้
ค่า
ก็
เสียบ่
เทอม
เขาก็ยังก็
บ่เขาเสียเองเขาก็ไปหารับจ้างเขา
เขาหาเงินเองบ่
หาเงินเองเอา
โอ
เอาอัน้นี้ก็คอเด้อ
โดยโดย
อืม
แบบเดียวกับลูกสาวใหญ่เลยเนาะหาเงินค่าโรงเรียนเอง
อืมไปรับจ้างพัก
ค่ะ
ป่าเลยนะลูก
โรงเรียนแล้วก็
แล้วก็ลูกก็หาก็สิบเอ็ดปี
ไปขายถั่วดินบ่
ไปขายถั่วดิน
เจ้าได้ไพ่ได้เคยแล้วบ่
แต่เคยผู้หนึ่งอยู่เวียงพู้นแหล้วเขาก็รับจ้างขายทั่วไปขาย
ได้ก็ยังบ่ได้ ผู้ชายก็ยังเฮียน
ข้าวต้มขนมนี่แหละ
โดยโดย
เขาก็ครอบครัวเขาเนาะ
แม่น
เขาก็อยู่ไกลก็ด้นๆเขาก็โทรหาเทื่อหนึ่งบ่เจ้าก็มีโทรศัพท์โทรอยู่บ่นี่
บ่มี
บ่มันตายแล้วเดี๋ยวนี้คือจะแจ้งเจ้าเห็นนั่นแหละ
โอ้
เออผู้อยู่เวียงก็มาเยี่ยมอยู่บ่ซะ
โอ้โทรศัพท์
บ่เฮิงมาปีใหม่
บ่ปีใหม่เขาสิมา
โอ้โดยโดย
ก็เข้ามาสงกรานต์เอ่อส่งเอ่อมาสมมัดสมมาแม่เนาะปีละ
สงกรานต์เขาจังมา
โดย
เทื่อเนาะ
โดย
ปี
บางเทื่อปีหนึ่งก็บางเทื่อเพิ่นคาเวียกก็บ่ได้มาเนาะ
แม่น
ก็
ลุงน้อยต้องการหยังอันที่สุดเดียวในตัวลุงน้อยอยากได้
น้อยนี่ต้องการที่สุดนี่จะได้บ่อนอยู่นี่ดินนี่แหละกับ
โอ้
อืม
รถจักรนี่แหละไปตลาดตะลีนี่มัน
โอ้
พอได้ไปได้มาเนาะ
ยากยืมหมู่ก็
โดย
จักยากแน่หั้นนะมันฮักมันเพมามาบ่มีเงินใช้เพิ่น
แม่นเนาะ
โอ้
เลยย่างไปแล้วตัวนี้ไปหาหลักแปดกับลุงน้อย
โดย
โอ
ถ้ายืมรถห้มู่กับเพิ่นให้ใส่น้ำมันเนาะลุงน้อยเนาะ
ใส่น้ำมันโอ้ยต้องใช้แท้ไปก็บ่ใช้บ่ได้หนึ่งมาจะมัน
แม่นไปเอาขี้
เช้า
ฮักมันเพมาแหละเฮาบ่มีเงินให้เพิ่น
โดย
แม่น
หั้นนะก็เลยย่างเอา
เป็น คันเป็นของเราเองไคแน่เนาะ
แม่ลางเทื่อก็จ้างไปลางเทื่อก็ย่างไปได้สาวดวงเอ้ย
อืม
โอ้โดย
เราก็
ลุงน้อย
โดยโดย
กำไรก็บ่ได้หลายเนาะ
ผักหญ้านี่ก็ย่างไปขายลางเทื่อป้าเจ้าแล้วไปขายได้เงินยี่สามสิบ
ย่างไป
สี่ห้าสิบนี่แหละ
เออ มื้อนั้นก็เห็นลุงน้อยหิ้วน้ำ หลักเก้าพู้ไกลเดะพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
เอาเอาจะไปเอาอยู่อ่างละเก้าหัวน้ำนะ
แม่นแล้วไปแต่เช้าเด้
โอ้ เพิ่นไปเอาน้ำมาใส่เนาะพี่น้อง
สองเทื่อ เอาน้ำมาใส่น้ำแล้วมันขุ่นลายเลย
เราบ่ได้ใส่น้ำนองเนาะเพราะว่ามันขุ่น
อืม
บ่
หลายมันมีเป็ดมีอัน
มันเปื้อนเนาะ
อืม
งัวควายลงน้ำบ่
แม่นแหละน้องนมโพนอันนี้น้องตัวนี้บ่ได้ใช้นี่ฮอตพักน้อง
โอ้โดยโดย
ใช้แต่หนองบัวนั่นบ่
โดย
เป็ดเป็ดจะบ่ลอยน้ำนะเห็นลอยน้ำโอ้
แม่นแหละเป็นลุงน้อยแหละก็เพิ่นนั่นแหละซอยผู้ใหญ่ใจดีทางฮ่องกงก็แหละ
อืม
โอ
ซอย
โดยโดย้
แม่นั่นแหละซอย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
โดย
โดย
พอดีเนาะเฮ็ดกินสู่บ่าวจ้ำม้ำกินเลยเนาะปลาแห้ง
อ
แม่นเออ
นี่ถ้าอยากถ้าเกงก็มีนะ
า
เออแม่น
ว่า
<laughs> แกง
แหละ
จะมาหิวข้าว
เนาะ
เออ
แกงกินตอนเที่ยงนี่พอเพราะว่าบ่าวจ้ำม้ำก็มาซอยน้องอีกเนาะ
โดย
โดย
ประมาณประมาณสามมื้อก็แล้วเนาะแต่มื้อนี้ก็ก็อยากเร่งให้แล้วเลยก็ได้นะแต่ว่ามันก็สิเมื่อย
โดยโดย โดย โดย เดี๋ยวฮากะสิให้ลุงน้อยพาลงไปเบิ่งนานพักเลยเนาะ
เพื่อไว้มื้ออื่น
โดย
โดย
มาเมื่อกี้นี่ก็สาวลายใหญ่อันจอบมักแป้งใหญ่เราเยอะ
<laughs>
เนาะ
โดย
เออ มันเป็นตาแซ่บ
โดยโดยโดย
โอเคเนาะก็ให้ลุงน้อยเก็บเครื่องเก็บของเดี๋ยวเราก็ลงไปเนาะ
โดย
เออไปไปเบิ่งสวน
โดย
นี่ก็
โอ้
มาหุ่งกับก้นมาแต่ได้ต้นเดียวนั่นแหละแต่แต่อยู่คนเก่า
โดยโดย
ลายนั่นหมด
โดย
โอ้
มะเขือยังลุงหน่อยนี่
มะเขืออันนั้นเด้
มะเขือขาวบ่
คือขาวนี่มะบวบ
เทื่อน้อยๆน่ะบ่
โอ้หมักบวบอะน้อยๆนี่ก็เป็นเนาะ
เออ มะบวบเอามาแต่เวียดนามเขาให้พันธุ์มันแล้วมาปลูก
มันบวบยาว
โอ
อืม
กี้ฮะก็มีในมันหลายแต่พออันนู้นน่ะหวานหวานแลแบบว่าฮดฮดแล้วบัดนี้มันนานขึ้นเพิ่นฝึกทิ่มหมดเลยกำบักใหญ่หนึ่ง
้ โอ้ โดยโดย
เออ
อ
พออันนู้นนะ
โอ้ยืแต่มันก็บ่แก่เนาะ
ม
ถ่ายมันบ่เห็นแล้วมันบ่
เนาะเห็นแล้วโอ้
โดยโดยโดย
มีต้นหมักพริกพอก
คักๆๆ
เออ
อ๋อผักอีตู่
เพิ่นพาหลอกมา
ผักไอ้ตู้นี่
เบิ่งสวนเพิ่นเนาะ
มันใหญ่ทำนี่ก็สิเฮ็ดขยายพันธุ์มันได้
เฮา
โอ
ใบ
เฮาก็บ่ได้
้
แมงลัก
เอาเมื่อจักเบี้ยสองเบี้ยเนาะ
เออเอาโลดจึงได้ก็เอาหน่วยให้นี่
อืม
ลุงน้อย
โดย
นั่นเด้อ
ให้นะ
เฮาก็จะบ่ปัดใส่ต้มใส่แกงหั้นนะ
ก็เย็นได้เรือนลุงน้อยเนาะสะอาดสะอ้างหมดเนาะ
แม่ แม่แป้นเรื่อยๆแล้ว
เบิ่งทางกล้องกล้องนี่เนาะก็ยังแปลนหมดเนาะลุงน้อยเลาเฮ็ด
สะดวกมากสะดวกก็ยังหมักเนาะเรือนซานละ
ถึงน้อยก็มันก็สะอาดสะอ้างมันก็
หน่วยเฮ็ดเองแล้วมันก็บ่งามปานใดแหละค่อยเฮ็ด
อืม <laughs>
งามแล้วสามีพ่อ
เออ
คักแล้ว
อยู่แล้วลุงน้อยเอ้ย
ไม่ไปไปเบิ่งทางหน้าบัดนี้มาเบิ่งทางหน้าเด้อบัดนี้สะดวก
อันอันนี้ก็ปลูกคายเบิ่งหน่อย
แม่นและคันมีผู้ซื้อก็ขายดอกไม้นี่ก็ปลูกขายคือกัน
ดอกไม้นี่ได้
ดอกอันนี้ลุงน้อยมันบ่ได้อันยามฝนบ่ได้เป็นดอกใด
อืม โอ้ก็บ่แล้วบ่ได้เป็นแล้ว
มันคันยามแบบยามบ่แม่นยาม้ฝนนี่มันเป็นดอก
โอ พุ่นเนาะผักเนาะ
มีผักเออผักบัวแม่ผักผักชีผักกาดเออ
มีผักชีผัก ผักบัว
อันนี้ก็
อันนี้
ผักตัง
สวนผัก
ผักอันนั้น
สายก็มีเนาะ
น้อยๆเนาะ สวนผักสวนครัวเรา
อืม
โอ
ใจสิบ่ให้ข่อยแยงนะข่อยสะอ้อนหมักอันน่ะ
้
เออ
หมักแตงแล้วค่ะ
เออ
หาเด้ๆๆหาเด้เจ้าปิ่นใส่ดูค่ะ
<laughs> มันใส่ โอ้พอดีตำเด้อ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นยังลุง
นี่เนาะ
ไปเหยียบแล้วต้นบักพริกแล้วฮะ
อืม
อันนั้น
ในตีนฮะ
กกยังเฮ้ยนี่
สุ่ม
สมพอดี
ชมบุรีเออ
อ่ะมันมันคือเป็นหมาไว้แต่คือว่ามันยังบ่ได้
หมากอันนั้นมัน
ต้มใส่ไก่ใส่ปลาแซ่บไหน้
โอ โดยโดยนี่เนาะโอ้หมัก
อืม
เด้
อื้อก็มีเนาะ
อืม
ไอ้เขาใส่อันนี้นี่
นี่นี่
ซองบักหมักแตงแตงแล้วนะ
โอ้หมักแตงนี่พอตำเลยได้ลุงน้อย
เข้าทางได้สวนหน่อยตัวนี้นะ
เออ
พอตำเลยหมักแตงนี่เนาะ
ตั้งบ่ลุงน้อย
ฮะ
ลุงน้อยขับ
เข้าทางไหน
พาไปทางนั้นไป
รถทางไหน เอาออกทางได้เลย
พี่ออกตัวนี้ได้มาตัวนี้ได้
โอ
เดี๋ยวจะมา
้
โดยโดยโดย
เดี๋ยว
เพิ่นบอกให้เอาถ่ายหมดเลยเนาะ
บ่ได้โอ้ยบ่ได้
เอาอยู่เย็นเป็นสุขเลย เย็นอยู่เย็นเป็นสุขคือมันเย็นนะเขาไปงานลุงน้อย
มา
บอกต้นถามป้าเจ้าก็ว่าจะได้ไว้เฮ็ดแนว
บ่บ่เฮาบอกอันนั้นซื่อๆ
ปลูกแล้วก็ ตำกันหน่อยนึง
บ่เอาไว้ อืม
เออ
เอาไว้
บ่
เอาไว้หน่วยหนึ่งก็ได้นี่
เอา
แบ่ไผลุงน้อยนี่แบ่เจ้าบ่
เราว่าเฮ็ดแนว
แม่บ่แม่พระเจ้า
โอ้คิดว่าแบ่เจ้า
นี่เขามาเบิ่งมันนี่มา
นี่เอาไว้แต่หน่วยน่ะบ่
นี่
เบิ่ง
เขามาเบิ่งได้ชาวดวงชาวหละ
อันนี้
โดยโดยโดย
นี่ บ่ซี่มาเด้อมากนี่จะมันสิเน่า
พอดีได้สั
หือ
มันก็นี่ดกแล้วคันมันเป็นนี่
โอ้ย
อืม
ขอเมื่อแกงใส่น้ำไหม้บ่ได้บ่เนาะ
ยอดมันบ่คันยอดมันได้อยุบป้าจังให้เออ
โอ้ย ยอดมันหมากหมาก
นี่นี่นี่
เออ
มันเพิ่นก็เอาเมียนให้มันใหญ่
เอาไว้แล้วก่อนอันนี้
ขอว่าหยอกนะ
เออเออโทษโทษ
หมอไข่ก็เอาเลยเนาะ
ว่าหยอกเพิ่นเนาะ
เนี่ย
ยอดมันก็งาม
บ่าวอันนี้มีแต่อยากได้ของลุงน้อยเนาะบ่ว่าเป็นมันเป็นตา
นี่นี่ อ่า
มันเป็นหมากเลยเฮาสิมาเอายอดมัน
สะออน โอ้หมากมัน
ดินเพิ่นแบบ
บ่ได้เลย
อืม
มีขี้เป็ดขี้ไก่เนาะ
หมากมันสิบ่ใหญ่เนาะลุงน้อย
อืมหมักแตงนี่นี่พี่น้อง
โอ้พอดีบิดเลยนี่พอดีตำเลยนี่เนาะ
มัน
ตำเนี่ยมันปิด
ตำได้ได้นี่บิดด้วยฮะ
ตัวได้เฮ้ย เฮ้ยเจ้าจะปิดตัวได้ให้บ่จะมั่มตำนี่
โอ้ยเช้าเลยเขาบอกหยอกซื่อๆไม่ได้กำลังเป็นหมากกำลังเป็น
เอากินข้าว กินข้าวกินข้าวตอนสวยกับลุงน้อยเลยแล้วนี่
เอ
เออ
อ
ลุงน้อยสิตำหมักแตงให้บ่จะม่ามกินบ่
เออตำหมักแตงเลยกะ
บ่รู้ว่าเฮ็ดบ่แซ่บเลยตำเองนะเขาจะกินนะ
แกงปลาได้แกง
เดี๋ยว
อืมเขาเรียกผัก
ปลาแห้ง
สิลุงน้อย
กับป้าจะปิดให้แหละ
อ้าหมักแตงใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อันอยู่พุ่นแม่เขาปลูกหมักแตงนะหมักแตงน้อยแบบในตลาดนะแต่ว่าบ่แม่นหมักแตง
หมักแตงมัน บ่อดิน พอดินเฮามันบ่งาม อืมพี่น้อง
แต่ก็หาเอออันนี้
แตงกวาขาว อันนี้ อันนี้มันก็บ่ได้ขาวได้มันเหลือง
หมากมันเป็นตาแซ่บ
อืมเปิดบ่รู้จัก
มันยังบ่ทัน
มีสองหน่วยนี่บ่
บ่
มันใหญ่มันแก่มันก็เหลืองเลย
แล้วก็ปลูกน้อยเถอะลุงน้อยก็ปลูกหลายๆหมักแตง
เออ โอ้ยทดลองเบิ่งซื่อๆนะส่วนหลายก็มันบ่อันนั้นนั่นน่ะ
อันนี้เขาก็ปลูกเขาได้ตำเนาะ
เออปลูกตัวนี้บ่ได้ตั้งคิดนี่นะ
นี่คอกเป็ดคอกไก่แล้วเบิ่งดูให้ยังเอาไปบ่
ไปเบิ่งความคิดไป
ลุงน้อยแบ้ไผนี่ลุงน้อย
แม่พระเจ้าบ่แม่นแม่คอยนะ
ให้เป็ดแล้วก็เลี้ยงเนาะ
<laughs> อืม
มาไปเบิ่งความคิดไก่ปะ
ป้าเป็ดลุงน้อย
แล้วสิปิดให้จะมั่มเด้อสิตำก็ถ้าบ่มีเครื่อง
เป็ดลุงน้อยก็โตบักใหญ่บักใหญ่
ไก่นี่เป็ดสิบกว่าโต
โอ
มัน้ไปแล้วกลางเว้นไปหากิน
โอ้
ไก่น่ะมีแต่เป็ดโลด
ลุงน้อยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ไข่บ่หามันไข่แล้วฮะ
เออ ไข่แหละ
ไข่แล้ว
เออ
ไข่ลายไข่
เป็ดนี่แหละเป็นตาสะออนเฮาหากันคันเฮาอยากเลี้ยงเฮาผัด บ่ไหวนำหำเด้อลุงน้อยเป็ดนี่คันไก่ไข่แหน่
แม่แล้วแพงนะซื้อนี่เด้
ลุงน้อยจะคือบ่อ้อมหัวลงมาผีเลย
อ้อมเลยป้าเพิ่นว่าญาติเป็นจะโดนปัญหานะแต่เฮ็ดซำนี้ก็ยังยากเลย
อืม
แม่น
อืม
แบบมัน
ดินดอนนี่นะมันอันนั้นนะ
มันเป็นของเพิ่นเนาะ
อ้อมออกมานี่อ้อมกับมะขามนี่นะ
บ่ ของ ที่ดินนี่นะของ
ของตาบ่เห็น
ตาบ่เห็นเนี่ยนะ
โอ
เพิ่น
้
แนว
ลุง
ยามบ่เห็น
นั้นแหละ
น้อยยากนะเออ
โอ้ยคิดว่าเจ้าของเพิ่นมาเนี่ย
เออ ลุงน้อยก็ตัดไม้อยู่ป่าพู้นแหละมานี่ เฮ็ดอ้อม
โอ้
เออซื้อสังกะสีนี่ก็แผ่นหนึ่งยี่สิบพันนี่
สังกะ
แผ่น
เออเพิ่นซอย
สีนี่ สังกะสีเก่าบ่ลุงน้อยนี่
อืม
สังกะสีเก่าไปซื้ออยู่บนดาวเฮืองนี่เด้เขาขายน่ะ
โอ้โดยโดย
ก็
ให้เป็ดน่ะ
อยู่ในนะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ได้เป็ดน่ะอยู่ในนี่เด้ เก้าสิบพันยังน้อยมาน้อยกว่านี้อีกเลย
ตัวหนึ่งน่ะบ่
โดย
โดย สี่ต้นบ่ลุงน้อย
แม่นแล้วยังได้ตัวผู้อยู่บ่นี้
เป็ดสี่ตัว
อันนี้มีแต่เป็ดแม่บ่
ยัง โดย
เป็ดเฮาอยู่เถียงแม่เฮาน่ะสองโตวยังบ่ได้ไข่อยู่ตัวผู้กับตัวแม่
น้อยมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอได้แก้ไขในครอบครัวนะ
แม่นแม่นอยู่แบบธรรมชาติเนาะ
เป็นนั่นเป็นนี่มาแล้วก็เอาจับไป
แม่น
หั้นนะลุงน้อย
ลุงน้อยก็ได้ห่มมะขาม
เออ
เพิ่นก็เลือกบ่อนอยู่คักเนาะ
ปล่อยว่าเรา
เออมันหกเด้อยู่อย่างน้อยจูดนำไปโอ้ยอย่างน้อยก็หกแท้หกเลยหกมาทางมันก็เป็นเนาะ
แม่น
แม่นคนมาอยู่มันก็แปลนไปเอง
เออ เฮาก็อด พยายามแล้วอยากได้เนาะ
แม่น
เออขี้คร้านก็ไปอยู่ไสก็มันก็บ่ได้กินแม่นบ่ล่ะสะดวก
แม่น
เรือนซานเราก็สะอาดสะอ้านเนาะพออยู่อยู่ลุงน้อยเขาก็ว่าขาดอยู่โดย
อ่า โดย
ปะ
ไป
มันแดด
ปรับเสียง
รถบ่เสียง
ถ่ายได้บ่น้องงดใกล้ๆถ่ายหมดแล้วบ่เออ
อันนี้ก็น้องน้องน้ำลุงน้อย
เจ้านี่แหละสุรายก็จะได้เป็นตัวผักบุ้งหอมเนาะ
ฮะโอเค โอเคเนาะ
แบ่งปันกับชะชาวดวงเลย
โอเคเนาะมาฮอดนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่
เออครึ่งทงพุ่นน่ะ
เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ
เฮาก็อยากได้ไปแขวนแหละ
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำ
ตูบน้อยเฮา
เฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง
เรือนเฮาก็บ่ได้แล้วดอก
ได้รับได้ชมเนาะโดย ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ
เรือนเฮาอยู่ใน
ซี มาทุกคู่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ นอนหลับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะโดย อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อีกเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำ แล้วก็สาวหลานใหญ่อ่ะโอเคเนาะตอนนี้กับบ่าวจ้ำม้ำกับสิไปซอยน้อง อ่าน้องนางน้อยอ่ะ ไปก่อนเด้อลุงน้อยสบายดีเด้อ
สบายดี
สาวหลานใหญ่สบายดี